ครับเมื่อเราได้ powwer am มานะครับเราก็ทำการ ถอดฝาครอบแล้วนำไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เมื่อเราถอดเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้ตาสังเกตดูนะครับว่า มีตัว R ทรัสเตอร์หรือว่าสายไฟส่วนไหนขาดหรือเปล่านะครับ เช็คฟิวส์เช็คดูนะครับสายไฟปลั๊กนะครับ ดูว่าส่วนไหนมีขาดหรือว่าโดนแมลงแทะหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็ลอง <coughs> เสียบปลั๊กนะครับ วัดภาคจ่ายไฟนะครับ เปิด สวิตช์นะครับ แล้ววัดไฟที่ออกมาจากหม้อแปลงนะครับเป็นไฟกระแสสลับนะครับตั้งที่ย่าน AC นะครับ ก็วัดดูนะครับ ครับ power แต่ละตัวจะใช้ไฟไม่เท่ากันนะครับ เมื่อวัดไฟ ที่ออกจากหม้อแปลงเสร็จแล้วเราก็มาวัดไฟที่ผ่านไดโอดนะครับ จะเป็นไฟกระแสตรงนะครับ ถ้าวัดไฟมาปกติก็ภาคจ่ายไฟก็ไม่มี อะไรเสียนะครับ เมื่อวัดภาคจ่ายไฟเสร็จเราก็มาดูที่ภาคขยายนะครับ มาดูที่ตัว R แล้วก็ทรัสเตอร์นะครับ แล้วก็วัดที่ ทรัสเตอร์ตัวหลักนะครับ ทรัสเตอร์ตัวนี้ จะมีตำแหน่งขาคือ BEC นะครับ แล้วก็ใช้ สายสีดำของมิเตอร์แตะที่ขา B และสายสีแดงแตะที่ขา C และขา E นะครับ จะขึ้นปกตินะครับแต่ถ้าเรากลับ สายดำกับสายแดงสลับกันนะครับ จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นแสดงว่าทรัสเตอร์เริ่มช็อตหรือว่าเริ่ม leak นะครับให้เราทำการเปลี่ยนครับ แล้วก็วัดทุกตัวนะครับเหมือนเดิมครับ สลับดำกับแดงครับ แสดงว่าตรงนี้เริ่มเสื่อมนะครับ เริ่ม leak นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้จะขึ้น เล็กน้อยนะครับแต่เวลาเราใช้งานไปอุณหภูมิ มันเพิ่มขึ้นเราไม่รู้นะครับ เสียงอาจจะเพี้ยนไปนะครับเวลาเปิดไปนานๆ ครับ เมื่อวัดทรัสเตอร์ ตัวหลักคือตัวใหญ่ภาคขยายสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาวัดที่ทรัสเตอร์พวกภาคไดนะครับ วัดตำแหน่งเหมือนเดิมครับ BEC นะครับ ทรัสเตอร์ที่ภาค P จะมีทั้ง PNP และ NPN นะครับ เพราะว่าจะต้อง มีทั้งเฟสบวกและเฟสลบนะครับ ในการขยายเสียงนะครับ ก็วัดทุกตัวนะครับ จะมี2ฟากนะครับ ครับ